กลับมากับ สอบของข้อสอบเหมือนฉลาดเกมโกส โอเค เออ เมื่อกี้มาอยู่ที่ข้อห้าใช่ไหม ข้อห้าช้อยขอไข่ กิโลจุดห้า m m สามคูณกิโล m สองเท่ากับ s สองเท่ากับ s ขีด m เท่ากับข้อสาม อะไรวะ ข้อห้าใช่ไหมข้อห้าเท่ากับ ก็ไก่จะสอบเสร็จแล้วอีกข้อเอง โอ้ อะไรเนี่ย เวลาเหลืออีกสองนาทีแล้วทำไงเนี่ย เอาจริงก็มีโพยลืม กอไก่นะคะกอไก่ก็คือ มาดูโจทย์กัน วงเล็บเปิด e วงเล็บปิดเท่ากับกิโลจุดวงเล็บเปิด m ขีด s วงเล็บปิดยกกำลังสองเท่ากับอะไร ดูทุกคน คือข้อห้ามันเยอะสุดแล้วคือตอนนี้เรากำลังทำข้อนี้อยู่ ข้อห้า ดูชัดๆเต็มๆอันนี้ของจริงไม่ได้เราแต่งขึ้นมานะอันนี้นะดูดิ e วงเล็บเปิดโอ้ คือข้อนี้ตอบกอไก่เฮ้ยครูจะเห็นข้อ ครูจะเห็นข้อ เออไม่มีอะไรค่ะ โอเค คืนมาแล้ว โอเคตอบ โอ้โห อืมโอเค ครูเขาจะให้เตรียมตัวเอง ซึ่งครูเขาจะ ใส่ให้เขียนในกระดาษในครูเขียนแล้ว ข้อหนึ่งอะไรคะ โอ้ไก่ ผล square root ขอไก่ โอ้โห ครูบอกให้นักเรียนวง อันนี้ให้นักเรียนจำนะ เพราะจะมีออกตอนสอบปลายภาคอีก อันนี้ก็เหมือนกัน จำนะคะ โอ้โห มวล มวลค่าของความหนาแน่น กิโลจุด M S สอง M S สาม M กิโล โอ้โห ครูจะให้เอาข้อสอบกลับบ้านเลย ข้อสุดท้ายก็ไก่ อันนี้ก็จำนะ
เรียกว่าเราทำกับข้าวกินเถอะไม่เอามาฝากแล้วเราเบื่อละ
เออ แล้วก็เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นานๆก็ได้
ทุกคน ได้สิบได้หกคะแนนเต็ม ได้เต็มเลยทุกคนพ่อแม่ต้องเต็มภูมิใจนะจ๊ะ ไปส่งช้อยไปส่งข้อสอบให้ครูดีกว่า เฮ้ยทุกคน ข้อสอบจาก Google เอ๊ะบวกกันทุกคน เฮ้ยเพราะเราจดไงคือเดี๋ยวเรามัน ข้อนี้นะคะเหลือเราจะมาสอนกันดีกว่านะคะ อ่ะ สี่คือมันจะต้องใช้ตัว infinity นะคะ ข้อแรกนะคะก็คือ สี่ร้อยสิบ นะคะ หารสามนะคะ infinity ก็คือหารไม่สิ้นสุดนะคะ ก็คือไม่สิ้นสุดนั่นแหละ คือสามอะไรได้สี่ไม่ได้นะคะสามหนึ่งสามอะไรได้น้อยกว่าสี่ก็สามหนึ่งแล้วก็สามนะคะ แล้วก็มาลบกันแล้วก็ได้หนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงหนึ่งลงมานะคะ แล้วก็สามร้อยสิบเอ็ด สามสาม สามหก สามสามเก้า สามสี่สิบ สามสาม สามหก สามสามเก้านะคะ ใส่สามเข้าไปนะคะ แล้วก็เติมเก้าไปนะคะ แล้วก็ลบนะคะ จึ๊บจึ๊บนะคะ ได้สองนะคะ แล้วก็ดึงศูนย์ลงมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่จำนวนไปนะคะ ได้หกนะคะ แล้วก็ใส่ฝ่ายมหัศจรรย์เข้าไปก็คือจุดทศนิยมนะคะ ก็สามเลยได้นี่ก็หกแล้วก็ได้สิบแปดนะคะ จึ๊บจึ๊บแล้วก็ได้ สองนะคะ แล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันไม่จบเลยค่ะ ก็ถ้าแล้วก็ปรับให้มันเป็นตัว n นะคะ มันก็จะได้เป็นหกหกเจ็ดนะคะ เพราะว่าทศนิยมค่าของมันก็เป็น เออไม่เข้าใจเลย ขั้นต่อไปนะคะ ค่า square root นะคะ ก็เออนั่นแหละเออส่วนไอ้ตรงฟิสิกส์ข้างล่างคือเราไม่เข้าใจเราลอกมาจาก YouTube ที่มันเป็นของมัธยมปลายที่คุณครูเขาสอน อย่างเงี้ยนะคะ ก็ลอกมาจากข้อสอบนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปในลิงก์นี้ได้ ลิงก์ได้เลยนะคะ ลิงก์ที่เราใส่ ตรงนี้นะคนสามารถไปเรียนฟิสิกส์ได้นะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย อี พี หน้ามีกองข้อสอบแล้วเนอะ